อะแฮมอะแฮม Mars Shop ร้านรับเติม Roblox และยังมี map บริการอื่นๆอย่าง Shindo Life นะครับ ก็จะมีทั้งบริการการหาเนตรบอส การปลดล็อกสัตว์หาง การปลดล็อกซูซานโอ แล้วก็การฟาร์มเลเวลนะครับ รวมถึง Blox Fruits นะครับ ก็จะมีบริการเรื่องผลปีศาจและการฟาร์มอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็ไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Facebook Mars Shop นะครับสำหรับใครที่สนใจผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับผม เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโลเอง วันนี้โลจะมารีวิวเนตที่มีชื่อว่า Shindai ren นะครับ ซึ่งเนตเนี้ยก็ได้จากการที่เราต้องลง dungeon ตีบอสตอนนั้นนะครับ ซึ่ง rarity ในการสุ่มก็มาหนึ่งทับยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปพูดถึงเนื้อหาสกิลกันเลยดีกว่านะครับ โอเคสำหรับสกิลนะครับ สกิลแรกก็จะมีชื่อว่า Under the Sun นะครับ ก็ใช้จักระประมาณ สามหมื่น และ cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ สกิลที่สองมีชื่อว่า Great Majestic Base นะครับ ก็ใช้จักระประมาณ สามหมื่น และ cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบสาม นะครับสำหรับสกิลที่สามมีชื่อว่า Tail Spirit Counter นะครับ ก็ใช้จักระประมาณ หกหมื่นห้าพัน และ cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับสำหรับสกิลแรกก็จะเป็นสกิลตัว V นะครับ ซึ่งสกิลตัว V จะเป็นการที่เราสร้างอุปกาบาตโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ผมจะใช้ดูนะ damage ที่ผมดูก็ประมาณน่าจะ หกหมื่นห้าพัน นะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองดูอีกรอบนะครับ เรา cooldown ปั๊บ ผมจะใช้สกิลตัว V อีกรอบนะครับ damage เหมือนเขาทำต่อเนื่องนะครับ ก็ประมาณ คือจะทำ damage สามหมื่นสองพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณ สาม ครั้งนะครับ ก็น่าจะมีมาเนี่ยนะครับสำหรับสกิลที่สองก็จะเป็นสกิลตัว B นะครับ ซึ่งสกิลตัว B เป็นการที่เราเหมือนแบบใช้คาถาไฟ แต่ว่าเป็นระยะวงกว้างนะครับ ก็จะเป็น damage ที่เราทำต่อต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ต่อหนึ่งฮิตก็ประมาณ สามพัน นะ แต่ไม่แน่ใจว่า damage โดยรวมเท่าไหร่นะ ผมจะใช้สกิลตัว V อีกรอบนะครับปึ๊บสำหรับสกิลเนี้ยอีกอย่างข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน stun เขาไม่เชิงมันต้องเป็น slow ซะมากกว่านะครับ ก็คือการ slow ศัตรูนั่นเอง แล้วสกิลสุดท้ายก็จะเป็นสกิลตัว N นะครับ ซึ่งสกิลตัว N จะเป็นการที่เราแบบ ถ้าเราใช้เนี่ยเนี้ยปุ๊บอะถ้าเราใช้สกิลเนี้ยปุ๊บอะแล้วศัตรูโจมตีเราอะเราจะเรียกคูรามาในเวอร์ชันสวมเกราะสุสโนะมาโจมตีนะครับ ผมจะใช้สกิลตัว N นะครับ ก็จะเรียกประมาณสามตัวนะ ประมาณสามตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้สกิลตัว N อีกรอบนะครับปึ๊บก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูล่างโหมดกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บ สับร่างหมดก็จะเป็นการที่เราแปลงร่างเป็นเหมือนร่างสถิตสิบหางนะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมีคาถาด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการโจมตีก่อนนะครับ การโจมตีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของข้อดีการโจมตีนี้ก็คือ ถ้าเราโจมตีปุ๊บอะศัตรูจะแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะ เขาจะแบบเหมือนโดนสตันไปเลยอะ สำหรับการป้องกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไร สำหรับ skill แรกที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น skill ตัว Q นะครับ ซึ่ง skill เนี้ยจะเป็นการที่เราเรียกต้นไม้อาสิบหางออกมาโจมตีนะครับ จะเป็นการโจมตีด้วยการปล่อยลำแสงนะ แล้วก็เหมือนแบบจะ stun ศัตรูด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมจะใช้ skill รอบที่สองแล้วนะครับ skill ตัว Q ปึ๊บ อ่า ก็จะติดสถานะง่วงนอนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็น skill ตัว E นะครับ ก็ถ้าเรากดไปปุ๊บ ก็จะมีลูกแก้วอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วถ้าเรากดตัว E อีกครั้งปุ๊บ ก็จะเป็นการที่เราปล่อยลูกแก้วแล้วโจมตีด้วยลำแสงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง skill ตัว E อีกรอบนะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าลูกแก้วหมดเมื่อไหร่อ่ะ มันก็เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรากดตัว E อีกครั้ง สำหรับ skill สุดท้ายก็จะเป็น skill ulti นะครับ ซึ่ง skill ulti จะเป็นการที่เราสร้างร่างแยกออกมานะครับ แล้วถ้าเราโจมตีศัตรูมันก็จะโจมตีนะครับ ซึ่งศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นร่างแยกของเราได้นะครับ เขาจะแบบเห็นว่าล่องหนไปเลยอะโอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ulti รอบนะครับ ปึ๊บ โจมตี ปึ๊บ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองของเนตรนี้กันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ ข้ามมานากันหมดละ สำหรับขั้นที่สองก็จะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีเกาะซูซาโนโอคุมตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องการโจมตีก่อนนะครับ การโจมตีก็จะเป็นการที่เราใช้คุรุมะในเวอร์ชั่นแบบซูซาโนะโจมตีนะครับ damage ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ แล้วก็เรื่องการป้องกัน มองแทบไม่เห็นเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง skill ตัว Q ก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นการฟัน ไม่ไม่ใช่ขึ้นดาบนะ ก็เป็นการฟันแบบปกติเลยนะครับ ผมจะใช้ skill รอบที่สองแล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค damage ก็ประมาณ สี่พัน นะ สำหรับ skill ที่สองก็จะเป็น skill ตัว E นะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมเลย เป็นการใช้ลูกแก้วหกวิถีโจมตีนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก แล้ว skill สุดท้าย skill ulti นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ พูดเลยว่าไม่ต่างกันเลย ก็จะเป็นการที่เราสร้างร่างแยกนะครับ แล้วเราโจมตีปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบร่างแยกโจมตีเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วสำหรับเนตรนี้สำหรับข้อดีและข้อเสียของเนตรนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อดีอ่ะผมมองว่านอกจากเนตรแวมไพร์แล้วก็มีเนตรเนี้ยที่แบบเป็นเนตรแบบรองมอสบอส map ของในโลก Shindo Life เลยนะ อันนี้ผมมองเลยว่ามันเป็นเนตรที่โกงโคตรโกง โกงแบบโกงจริงๆนะ แต่ข้อเสียผมไม่แน่ใจครับ เพราะว่ามันเป็นเนตรที่ทั้งบินได้ คือมัน ผมว่ามันมัน OP อ่ะ ผมยังไม่แน่ใจว่าข้อเสียของเนตรเนี้ยมันคืออะไรก็ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ข้อเสีย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย